บ้านสวนเราฝันสวัสดีค่ะ ป้าส้มพามาเดินสำรวจเนาะ มีแตงออกดอกด้วยค่ะ ต้นนี้ปลูกจากต้นกล้าที่เพาะมาก่อน ตรงนี้ได้แดดดีก็จะออกดอกก่อนต้นอื่นค่ะ เพาะรวมมาในขวดเดียวกับผักหวานป่าค่ะ ส่วนต้นนี้เพาะในกระถางแล้วมาลงปลูก แดดน้อยกว่าก็จะออกดอกช้ากว่า ตรงนี้แดดดีกว่าออกดอกก่อนแล้วค่ะ แล้วส่วนนี้ป้าส้มเหลือบไปเห็นเห็ดอะไร ป้าส้มไม่เคยเห็นเลยค่ะเห็ดอันเนี้ย คล้ายๆเห็ดระโงกเนาะ แต่ก็ไม่น่าจะใช่ มีอยู่ดอกเดียวโดเดดค่ะ ใครรู้จักบอกป้าส้มหน่อยนะ เดี๋ยวคราวหน้าจะไปสังเกตอีกรอบหนึ่งว่าเขามีหมู่มีพวกไหม เท่าที่ดูตอนนี้ก็คือมีดอกเดียวค่ะ ลักษณะคล้ายๆเห็ดระโงกแต่ดอกเล็กกว่า ไปเดินสำรวจกันต่อค่ะ นี่ต้นม่อนไข่หรือเซียนท้อ เห็นไหมคะยอดแตกงามอยู่นะ เขียวดีด้วย คราวที่แล้วป้าส้มเอาเศษหญ้าเศษใบไผ่ที่กวาดมา มาคลุมตรงนี้ค่ะ นั่นล่ะค่ะกอไผ่เห็นไหมคะ ป้าส้มกวาดมาแล้วก็เอามาคลุมต้นไม้ต่างๆ นี่ก็มีเศษหญ้าด้วยที่ป้าส้มถอนไว้ ก็เอามาคลุมยอดเขียวงามเลยค่ะ ใช้ได้ใช้ได้เนาะ ค่อยๆทำไปตามแรงค่ะ เดินดูต่อไป เจอหญ้าก็ถอนมั่ง ต้นนี้ค่ะละมุดเพาะเมล็ด ป้าส้มเพาะเมล็ดเองกับมือเลยนะ รู้สึกภูมิใจค่ะ นี่อีกต้นหนึ่งต้นจิกเพาะเมล็ดเหมือนกันเห็นไหมคะ เห็นชัดเลยว่าแตกยอดอย่างนี้ระบบรากดีแน่นอน นี่ได้ผลดีเลยนะ เอาเศษหญ้าเศษใบไผ่มาคลุมไว้เนี่ย ต้นนี้ก็ละมุดเพาะเมล็ดอีกนั่นแหละ แตกกิ่งแตกก้านได้ดีนะคะ ส่วนต้นนี้เพิ่งมาลงใหม่ค่ะ ละมุดอีกนั่นแหละ เพาะมาจากบ้านค่ะ เพาะไว้ในกระถางเป็นนาน แล้วต้นที่เคยอยู่ตรงนี้เขาแคระไม่โตป้าส้มก็เลยถอนทิ้งค่ะ เอาละมุดต้นนี้มาลงแทน ก็มีโกฐจุฬาติดมาด้วยเนาะ เพราะว่าป้าส้มหักกิ่งก็เสียบไว้ในกระถางเดียวกัน เขาก็จะติดมาด้วยกันค่ะ ไหนๆก็ไหนๆเขาเกิดมาคู่กันแล้วก็ให้เขาอยู่ด้วยกันต่อไปเนาะ